สวัสดีทุกท่าน ผมก็ไม่ได้มาอัปเดตตรงนี้เลยนะทุกท่าน ข่าวดีทุกท่าน อันนี้ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ทำเองหรือว่าชาวบ้านมาทำให้เนาะ นี่ทุกท่าน ล่าสุดมีที่ล้างถ้วยล้างจานแล้ว รูปแบบเดียวกันกับที่เราทำให้บ้านแต่ละหลังเลยนะ รูปแบบเดียวกันเลยทุกท่าน
อาจารย์สะเอง
พระอาจารย์ทำเองบ่นี่ เข้าร่มก่อน อันนี้จะเป็นที่ล้างถ้วยล้างจาน พระอาจารย์ทำเองนะทุกท่าน แล้วก็
กีฬากีสายยางเงี้ย
ฮะ มันกระเด็นใช่ไหม หาสายยางเนาะ เดี๋ยวค่อยเอามาจากบ้าน นี่พระอาจารย์ทำเองใหญ่ดีเนาะ กว้างดี นี่พระอาจารย์ทำเองนะท่าน ที่ล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็เดินระบบน้ำเองนะ นี่พระอาจารย์เป็นคนเดินเอง เดินจากโอ่งน้ำตรงโน้นนะฮะ ระบบน้ำประปา พระอาจารย์ก็เอาโอ่งน้ำเก่ามาดัดแปลงนะครับ ทำเป็นระบบน้ำประปานะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็นระบบน้ำประปาที่ใช้งานได้ แต่ไม่ได้มีแรงดันสูงนะท่าน ไม่ได้มีแรงดันเหมือนน้ำประปาที่บ้านผม น้ำประปาที่บ้านผมเนี่ยมันจะมีแรงดันนะครับ ถ้าต่อท่อไม่ดีเนี่ยมันก็จะหลุด แต่นี่เป็นระบบโอ่งน้ำ โอ่งอยู่ข้างบนโน้นนะครับ พอปล่อยน้ำลงไปที่ต่ำมันก็เลยพอมีแรงดันอยู่นิดหน่อย อันนี้ก็เป็นที่ล้างถ้วยล้างจานของพระอาจารย์ ส่วนพระอาจารย์เนี่ยชอบปลูกนะท่าน อาจารย์ชอบปลูกผักนะ นี่ล่าสุดพระอาจารย์ก็ทำห้าน อันนี้น่าจะเป็นบวบนะท่าน ต้นบวบนะ นี่ ต้นบวบแล้วก็ต้นฟักทองเนาะนะ ต้นฟักทองแล้วก็บวบนะ โน่นนะท่าน โน่น อันนี้น่าจะเป็นถั่วนะ อันนี้น่าจะเป็นถั่วนะท่านนี่ พระอาจารย์ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอย่างดีนะครับ โน่น ในอันนี้พระอาจารย์ทำห้านนะท่าน ทำให้มันเลื้อยขึ้นไปได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะท่าน นี่ ตรงนี้พระอาจารย์ทำเป็นยาวเลย นี่ยาวไปโน่นเลย ตัดนะเศษกิ่งไม้ ต้นไผ่ต้นอะไรมาทำนี่ ยาวเลยนี่ เห็นไหมมันกำลังเลื้อยขึ้นนี่ นี่บวบนะท่านนี่ บวบ นี่หนึ่งต้นนะ แล้วก็มี ตรงนี้ไม่รู้ต้นอะไร ตรงนี้ต้นมะม่วงนะพระอาจารย์มารดใส่ปุ๋ยนี่ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะต้น ถั่วหรือเปล่าหรือว่าถั่วฝักยาวหรือเปล่าหรือว่ายังไงนี่ถั่วอะไรไม่รู้นี่ พระอาจารย์ปลูกเต็มเลยโน่น โน่นโน่นมีแต่ต้นไม้ที่ ผักที่มันเลื้อยอะนะอาจารย์เลยทำคานให้มันเห็นไหม พระอาจารย์ทำเองนะท่านทำคาน แล้วก็ขุดเองนี่ เอา โน่นพระอาจารย์ กวาดตรงนี้เดิมทีมันจะมีแต่ใบไม้ใบหญ้านะ พระอาจารย์ก็มากวาดมาอะไรต่างๆนี่ต้นไม้ ไม่รู้พระอาจารย์ปลูกอะไรบ้างนี่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหม นี่ผักทั้งนั้นเลยท่าน ผักทั้งนั้นเลยนี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ นู่น กลางป่าช้านู่นพระอาจารย์ไปปลูกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกลางป่าช้า นะครับ พระอาจารย์เป็นพระอาจารย์ที่ชอบปลูกนะชอบปลูกผักท่านนู่น โอ้หลายเลยพระอาจารย์ปลูกเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลย แล้วพระอาจารย์ก็จะ รดตอนเช้าตอนเย็น นี่ ต้นอะไรไม่รู้นี่ น่าจะเป็น บวบ นะทุกท่านอันนี้น่าจะเป็น ต้นพริกนะทุกท่านนี้ต้นพริกแล้วก็บวบให้มันเลื้อยขึ้นต้นนี้ นี่อีกนี่ โอ้พระอาจารย์ปลูกเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลยนู่น โอ้เยอะ ทุกท่าน นี่ นี่เห็นไหม นู่น นู่น นะ เยอะเลยเยอะเลยทุกท่าน โอ้ นี่ ต้นไม้ที่พระอาจารย์ปลูกเพียบเลย ปลูกแบบไม่ได้ไถเลยทุกท่านปลูกขุดแล้วก็ปลูกเลย นี่ นี่ นี่ที่พระอาจารย์ปลูกตรงนี้ก็ รดน้ำไม่ยากตรงนี้นะอันนี้จะเป็นต้นพริกแล้วก็ ผักบัวหัวหอมนะท่าน อันนี้ก็ ไม่รู้ต้นอะไรแตงไทยหรือเปล่านี่ น่าจะเป็นต้นแตงนะทุกท่าน นี่บวบนี่ นี่เพียบเลย โอ้พระอาจารย์ปลูกเยอะมากเลย เวลาจะรด ถ้าจะรดผักตรงโน้นก็เอาตรงนี้เลย นะท่าน สมมุติว่าจะรด นี่ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะท่านนี่ โยกปุ๊บน้ำออกเลย โยกแล้วน้ำออก น้ำออกดีมากเลยตรงนี้ น้ำเย็นมากเลยทุกท่านตรงนี้ น้ำดีมากเลย โน่อาจารย์ปลูกเพียบเลย นี่ในป่าช้ายังไม่รวมในป่าช้านะทั่วไปหมดเลย แล้วก็ตามหน้ากุฏิพระอาจารย์ก็ปลูก ฮะอันนี้พระอาจารย์ก็ทำเองนะท่าน แข็งแรงดี นะครับ <coughs> มีผักที่ไหนบ้างไม่รู้นี่พระอาจารย์เลาะไปปลูกทั่วเลย เป็นพระ ที่ชอบปลูกนะท่าน ปลูกไม่ได้หวังจะกินเองนะจะให้ญาติโยมมากลับไปกินที่บ้าน
แมนแมน
ฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน
มันนอนมันนอนเลยตอนนี้มันบ่เจ็บ
สวัสดีครับ
มันตื่นดิแล้วมันเจาะเฮาดิแล้วเฮาเจ็บดิอีก